แบรนด์โตโยต้านะตอบโจทย์นะคะทุกยุคทุกสมัยราคากลางราคาตลาดสูงตลอดนะคะราคานี้ท่านเอาไปขับสัก 5 ปีนะคะน้องเอบอกเลยว่าราคากลางยังไม่ตกนะคะเพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจกันได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวน้องเอพาไปชมคลิป เจ้าคันนี้แบบจัดเต็มรอบคันกันไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องเอนะคะศูนย์รวมรถมือ2เกรด A จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะและเราอยู่กันที่นี่นะคะเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้นะคะน้องเอมาพร้อมกับ รีโว่ 4 ประตูคันนี้เลยนะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.4E นะคะคันนี้มาพร้อมกับค่างวดเบาๆราคาพิเศษ เพียง 529,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้น้องเอบอกเลยว่าป้ายแดงอยู่ที่ 839,000 บาทนะคะน้องเอจัดมาให้ในราคาเพียง 529,000 บาทค่างวด 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะเรียกได้ว่าเบาจริงๆนะคะคุณสามารถเป็นเจ้าของได้อย่างที่น้องเอบอกใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะแบรนด์โตโยต้านะคะตอบโจทย์นะคะทุกยุคทุกสมัยราคากลางราคาตลาดสูงตลอดนะคะราคานี้ท่านเอาไปขับสัก 5 ปีนะคะน้องเอบอกเลยว่าราคากลางยังไม่ตกนะคะเพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจกันได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวน้องเอพาไปชมคลิป เจ้าคันนี้แบบจัดเต็มรอบคันกันไปเลยนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4E นะคะ PRERUNNER นะคะเป็นตัวยกสูงนะคะ แล้วก็นะคะรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นสีเดิมโรงงานนะคะ ด้านหน้าก็เป็นหน้า ROCCO นะคะทำให้รถดูดีและทันสมัยนะคะทันกับเหตุการณ์ทันกับยุคนี้นะคะเรียกได้ว่าสวยงามเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี้เลยนะคะไฟตัดหมอกนะคะแล้วก็แต่งฝาครอบโครเมียมให้สวยงามถูกใจไปเลยนะคะและไล่มาในส่วนของล้อด้านข้างนะคะคันนี้เป็นล้อเดิมโรงงานขอบ 17 นะคะมาพร้อมยางใหม่กันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าสามารถนำไปใช้ได้ยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเอจะมาให้ดูในส่วนของซุ้มล้อด้านหน้ากันนะคะเริ่มตั้งแต่หัวมุมกันเลยทีเดียวนะคะน็อตนะคะยังไม่มีรอยขันนะคะอันนี้คือรถเดิมนะคะโช้คด้านหน้านะคะยังคงความใหม่นะคะและแข็งแรงเลยนะคะคันนี้ สังเกตได้ว่านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ 2.4J Plus นะคะก็จะมาพร้อมกับโครเมียมนะคะด้านหน้านะคะก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะกระจกก็จะครอบโครเมียมนะคะแล้วก็ มือจับนะคะเบ้าจับก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะคันนี้ยังมาพร้อมกับบันไดด้านข้างนะคะทำให้ท่านนะคะสามารถขึ้นรถได้สะดวกสบายเลยนะคะ อยากเห็นตรงส่วนไหนนะคะเดี๋ยวน้องเอจัดเต็มให้ดูเลยนะคะตั้งแต่ประตูด้านหน้ากันเลยนะคะ มาเลยค่ะ นี่นะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ยังคงสวยงามนะคะ เหมือนเดิมทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็น็อตตรงประตูนะคะ ก็ไม่มีรอยแกะนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยเดิมนะคะ มาค่ะ ตามน้องเอมาเลยนะคะ น้องเอจะดึงให้ดูกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ตามขอบนะคะ ยังสวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยเปลี่ยนจริง ๆนะคะ มั่นใจได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ใครพลาดถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ ดึงให้ดูได้หมดเลยนะคะ ชัดเจนนะคะ อยากเห็นส่วนไหนบอกได้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหัวน็อตประตูด้านหลังนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่เลยนะคะ เรียกได้ว่าเดิมจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะประตูหน้าประตูหลังนะคะ เดิมทุกจุดกันเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้เลยนะคะ ว่าคุณได้รถสวยอย่างแน่นอน อันนี้นะคะ สัญลักษณ์ PRERUNNER ก็คือตัวยกสูงนั่นเองนะคะ ใครที่ตามหาตัวยกสูงนะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้นะคะ นานมากแล้วนะคะ ตัวยกสูงที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็เข้ามาปุ๊บติดจองปั๊บด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ตามหาอยู่นะคะ รีบโทรหาน้องเอได้เลยตอนนี้นะคะ ที่ 061 นะคะ 173 7878 นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของรถคันนี้นะคะ และส่วนเงื่อนไขของแถมต่างๆนะคะน้องเอมีให้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ในเดือนนี้นะคะ วันที่1ถึง31 นะคะ มีให้เลยไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ 1 ปี หรือว่าจะเลือกรับเป็นคูปองเงินสดวันรับรถไปเลยนะคะ และยังมีของแถมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ให้คุณนะคะ อยู่เหมือนเดิมนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ไม่มาไม่เป็นไรค่ะน้องเอ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ ส่งรถให้ถึงบ้านกันไปเลยทีเดียวนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ ฝาเปิดด้านหลังก็จะเป็นตกแต่งโครเมียมให้นะคะ เปิดมานะคะ นี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนมุมไหนนะคะ บอกได้เลยว่าใหม่กริบจริง ๆนะคะ เปิดมานะคะ ขนาดกระโปรงหลังนะคะ ยังไม่มีรอยช้ำเลยนะคะ และกันชนท้ายก็มาพร้อมกับโครเมียมนะคะคันนี้เป็นป้ายกรุงเทพนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ในส่วนของป้ายทะเบียนกรุงเทพนะคะ อันนี้เราก็ดำเนินการให้ได้นะคะ และ เมื่อจัดเสร็จนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ อันนี้ป้ายสุราษฎร์เราก็ทำให้ได้นะคะ อยากได้แบบไหนบอกน้องเอได้เลยนะคะ และในส่วนของช่วงล่างนะคะ ก็เป็นช่วงล่างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สำหรับคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะคะเดี๋ยวน้องเอจะลองสตาร์ทให้ดูนะคะ รุ่นนี้นะคะจะต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะคะ ก่อนสตาร์ทนะคะ เหยียบคลัตช์ให้จมนะคะ สตาร์ทง่ายนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะ แล้วก็แผงประตูก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้เลยนะคะ ปุ่มนะคะ ปรับกระจกนะคะ ให้เข้ากับระดับสายตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวานะคะ หรือว่าเลื่อนกระจกนะคะ หรือว่าล็อกไว้นะคะ ถ้าเกิดด้านหลังมีเด็กเราก็กดปุ่มล็อกกระจกไว้นะคะ กันที่เด็กเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นอันตรายนะคะ ล็อกไว้เลยนะคะ แผงประตูก็มาพร้อมกับลำโพงคู่หน้า และก็มาในส่วนของไฟให้ด้วยนะคะ เมื่อเปิดประตูนะคะ ก็จะให้แสงสว่างนะคะ ในยามค่ำคืนนะคะ ด้านใน และสำหรับรุ่นนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถนะคะควบคุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับเปิดเสียงนะคะ ตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ สามารถปรับเปิดเสียงได้เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะฟังเพลงนะคะ AM FM นะคะ แล้วก็สามารถเลือกคลื่นได้ ปรับเสียงได้ แล้วก็ที่สำคัญรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ และคันนี้ยังมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่ด้านขวาฝั่งคนขับ แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ Eco Mode Power Mode ประหยัดพลังงานให้นะคะ และในส่วนของแอร์นะคะ ก็เป็นแอร์ manual นะคะ สามารถปรับได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้ในส่วนของปุ่มแปลงไฟให้ 2 จุดนะคะ สามารถเสียบนะคะ ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ จุดบุหรี่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เสียบช่องบลูทูธให้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาข้างบน อันนี้ก็จะเป็นปุ่มขอทางนะคะ เกิดเราต้องใช้ความเร็วหรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ว่าเรากำลัง เร่งรีบหรือขอความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ไล่มาในส่วนของ เก๊ะก็จะมีในส่วนของ book service ให้นะคะ มาครบเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ สองชั้นกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถทุกคันนะคะที่เข้ามาที่เรานะคะ เราจะทำการนะคะ ตรวจเช็คให้เลย 30 จุดนะคะ โดยทีมช่างมืออาชีพนะคะ เรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองนะคะ นี่คือรายการหลักๆนะคะ ที่เราทำการเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ ช่างก็จะเช็คไว้ให้นะคะ นี่เลยถ่ายน้ำมันเครื่องเกียร์นะคะ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ น้ำมันเครื่องไส้กรองนะเปลี่ยนไส้กรองคันนี้ทำอะไรมาบ้างอะเช็คเบรกนะคะสี่ล้อระบบไฟโอ้เยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นไขควงนะคะประแจถอดแม้แต่อุปกรณ์ติดรถช่างก็เช็คให้นะคะ และที่สำคัญน้องเอยังเปลี่ยนถ่ายในส่วนของของเหลวให้ไปเลย 10,000 กิโลก่อนออกด้วยนะคะ รู้อย่างนี้นะคะ ต้องรีบตัดสินใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เปิดมาเลยนะคะ ตั้งแต่คานด้านหน้ากันไปเลยนะคะ ไล่มาเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ สังเกตได้ว่านะคะ ไม่มีรอยขันนะคะ ลูกค้าคานเดิมรหัสคานนะคะ นี่นะคะรหัสคาน L นะคะนะคะ ก็คือซ้ายขวานั่นเองนะคะ ยังคงสภาพเดิมนะคะ แม้แต่ด้านหน้านะคะ แผงด้านหน้านะคะ ก็ยังไม่มีรอยขันนะคะ ไปที่ด้านมุมขวากันเลยค่ะ แผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจก็ไม่มีรอยแกะนะคะ สังเกตได้ว่าแผ่นเพจนะคะ ไม่มีรอยแกะน็อตด้านขวาด้านซ้ายนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะคันนี้นะคะ เครื่องหมายมอกนะคะ ตรงด้านขวาข้างแผ่นเพจ ก็ยังอยู่สภาพเดิมนะคะ เรียกได้ว่านะคะ บอกได้เลยว่าเครื่องสวยจริงๆนะคะ แล้วก็น้องเอยังรับประกันในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเราไปนะคะมาดูในส่วนของกระโปรงด้านบนกันนิดนึงนะคะ กระโปรงก็เป็นกระโปรงเดิมนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ยังคงเดิมนะคะ และที่สำคัญนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้นะคะ ถ้ากระโปรงเดิมนะคะ เราจะต้องจิกลงแบบนี้นะคะ หัวเล็บนะคะ ต้องจิกลงนะคะ ถ้าเปลี่ยนมาเขาจะยาแนวใหม่ อันนี้คือแข็งกดไม่ลง แต่อันนี้นะคะ จะเห็นเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าสวยจริงๆนะคะ มาค่ะวันนี้น้องเอจะพามาทดลองขับเจ้า 4 ประตูรีโวคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.4e นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะคันนี้ก่อนอื่นนะคะ ต้องปลดเบรกมือก่อนนะคะ อ่ะกดไว้แข็งแรงมากเลยนะคะ แล้วก็ไปเลยค่ะ ทดลองขับกันนะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้นะคะ รถใหญ่อย่างนี้ค่อนข้างมั่นใจนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราจะมีความรู้สึกว่าบนถนนเราใหญ่ที่สุดนะคะ ขับรถใหญ่นะคะ เดินทางไปไหนก็ง่ายนะคะ รวดเร็วนะคะ ปรับกระจกให้เข้ากับ ตาเรานะคะ ด้านหลังนะคะสำคัญนะคะสำหรับกระจกหลังนะคะ เราจะต้องไวนะคะไม่ว่ากระจกซ้ายขวานะคะ ปรับให้เข้าระดับหมดเลยนะคะ ปุ่มปรับกระจกนะคะ ก็จะดูด้านซ้ายฝั่งคนขับนะคะ ไปกันเลยค่ะ เบามากเลยนะคะหน้าขับนะคะสี่ประตูเป็นรถที่น้องเอชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเดินทางไกลนะคะแป๊บเดียวนะคะ ใช้เวลาในการขับอย่างน้อยนะคะ เร็วกว่ารถอื่นเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องเงียบนะคะ เบาด้วยนะคะ แล้วก็คลัตช์นะคะ เบรกเกียร์โอเคเลยค่ะ ง่ายนะคะ ไม่เมื่อยเท้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า REVO 2.4e ปี 2016 4 ประตู PRERUNNER คันนี้นะคะ ที่น้องเอรีวิวไปนะคะ ถูกอกถูกใจนะคะ รีบโทรหาน้องเอเลยที่ 061 นะคะ 173 7878 นะคะสำหรับนะคะ ใครที่นะคะ ตามหาในส่วนของรถ 4 ประตูนะคะน้องเอบอกก่อนว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ แป๊บเดียวก็ติดจองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอกสารแบบไหนรายได้ยังไงนะคะ สามารถปรึกษาน้องเอได้เลยนะคะพี่มีอาชีพแบบนี้น้องเอพี่สามารถออกรถได้ไหมรายได้เท่านี้จะทำยังไงนะคะ อยากออกน้อยที่สุดทำยังไงนะคะ ปรึกษาน้องเอเลยนะคะ รีบยกหูเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของของแถมต่างๆนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะน้องเอจัดเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นรีบโทรหาน้องเอเลยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของรถสวยๆคันนี้นะคะ และเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะคะ ว่าน้องเอจะเอารถอะไรมาฝากนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ